สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaninS นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเสื้อผ้าแบรนด์ GQ นะครับ จริงๆมีหลายคนขอให้ผมรีวิวยี่ห้อนี้มานานมาก แล้วก็วันนี้มีโอกาสทำให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับ เสื้อผ้า GQ เนี่ยวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าเขามีดีอะไรบ้างและเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ไลน์ที่เราจะเอามาพูดให้ทุกคนฟังนะครับ เป็นไลน์ที่เขาเรียกว่า Formal range นะครับ หรือว่าไลน์ที่เป็นเสื้อผ้าเรียบร้อยของเขานะครับ จะมีทั้งเสื้อเชิ้ตเรียบร้อย GQ White Shirt นะครับ กางเกงเรียบร้อยเหมือนกันก็เป็น Perfect Pants นะครับ ขายาว มีขาสั้นที่เขาเรียกว่า Perfect Shorts นะครับ แล้วก็มีเสื้อโปโลที่เขาเรียกว่า Perfect Polo นะครับ Perfect ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา match look พร้อมกับรีวิวแบบเจาะลึกให้ทุกคนดูกันด้วยครับ โอเคครับทุกคนเริ่มที่ตัวแรกของเรานะครับ พระเอกของเราในวันนี้นะครับ GQ White Shirt นะครับ ก็คือเสื้อเชิ้ตขาวนะ เท่าที่ผมดูนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นเสื้อเชิ้ตที่ใส่ยังไงก็ดูดีนะครับ การตัดเย็บเนี้ยบกริบมากนะครับ ฝีเข็มด้ายเย็บต่างๆ ก็คือเป็นแบบฝีเข็มเล็กมากๆนะครับ ตัดเย็บได้เนียนมากๆ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้มีตราโลโก้ GQ ด้วยนะครับหนึ่งก็คืออันนี้เนี่ยเป็นเสื้อเชิ้ตแบบที่เขาเรียกว่าไม่มีสาบนะครับ เพราะฉะนั้นมันเพิ่มความเรียบร้อยตรงนี้ ปกติที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีสาบเสื้อตรงนี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรียบไปเลยนะครับ เวลาใส่ก็จะเพิ่มความเรียบร้อย แล้วก็มีกระเป๋าเสื้อตรงนี้นะครับ มี detail ก็คือเป็นเหมือนตัดเฉียงตรงนี้กระเป๋าเสื้อนะครับ อีก detail หนึ่งที่เราเห็นนะครับ นี่ เป็นด้ายสีแดงนะครับ เม็ดล่างสุดของกระดุมนะครับ แล้วก็ผ้านะครับ ผ้าตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นผ้าที่มันยับยากมากๆนะครับ จริงๆเวลาซักเนี่ยแทบจะไม่ต้องรีดเลยนะครับ แค่ซักขึ้นมาแล้วเอาแขวนปุ๊บตากแห้งมันก็จะเป็นทรงของมันเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติที่เขาบอกว่าเป็น perfect GQ White Shirt เนี่ยก็คือใช้ไปนานๆแล้วปกมันจะไม่เหลืองนะครับทุกคนปกไม่เหลืองเนี่ยคือข้อดีเลยนะของเสื้อเชิ้ตจากที่ผมเคยใช้มาหลายๆตัวเนี่ยเราซักไปเรื่อยๆหลายๆครั้งเนี่ยปกจะเริ่มเหลืองเพราะว่าเกิดจากพวกคราบสิ่งสกปรกที่มันสะสมอยู่บนปกเนี่ยมันจะทำให้ปกมันเหลืองได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยปกไม่เหลืองนะครับโอเคและอีกหนึ่งคุณสมบัติที่เป็นพระเอกของเขาเลยนะครับผ้าตัวนี้เนี่ยเขามีคุณสมบัติในการสะท้อนน้ำมันจะสะท้อนน้ำออกไปมันจะไม่ซึมเข้าไปนะครับทุกคนพอตกลงไปแล้วน้ำมันจะรวมตัวกันเป็นเม็ดเหมือนใบบัวแล้วมันก็จะไหลออกเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มัน work ต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันเราจริงๆนะครับ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ดีของ GQ ก็คือเขาคำนึงถึงการใช้งานเป็นหลัก ไม่ใช่แค่ดีไซน์ที่สวยงาม แล้วก็การเย็บที่มีความประณีตอะไรเงี้ยนะครับ เรื่องวัสดุเรื่องการเย็บเนี่ยเขาแบบดีอยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วสุดท้ายนะครับทุกคนไซส์เยอะมากเขามี สิบสอง ไซส์ทุกคน ปกติเราจะเห็นแค่ เอ็กซ์ เอส S M L เอ็กซ์ แอล ใช่ไหมอันเนี้ยเขามี สิบสอง ไซส์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเราจะใส่ไม่ได้นะครับ มีไซส์เราแน่นอน ตอนนี้เนี่ยผมจะ match white shirt กับกางเกงขายาวนะครับ ขายาวตัวนี้เนี่ยชื่อว่า perfect pants ทุกคน ผมเลือกมาเป็นสีเทาเข้มนะครับสำหรับลุคแรกจะ match กับเสื้อเชิ้ตขาวที่ผมชอบเลยคือฟีเจอร์เขาตรงนี้ทุกคน คือเอวเขาเนี่ยจะสามารถยืดหดได้นิดหน่อยนะครับเนี่ยจากปกติ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันมีเป็นเหมือนเป็นแถบยางยืดที่จะช่วยเรื่องของการ กันลื่นทุกคน การใช้งานก็คือเวลาเราใส่เข้าไปข้างในแล้วเราสอดเสื้อถูกไหมไอ้แถบยางเนี้ยมันจะช่วยทำให้เสื้อเรามันไม่ไหลออกมา เวลาเรานั่งเวลาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือเขามีเป็นกระดุมแบบนี้ทุกคน ซึ่งกระดุมแบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับอะไร สมมติทานข้าวอิ่มๆอย่างเงี้ยแล้วอยากจะปลดกระดุมออกมาเราก็ปลดได้นะครับ กระดุมเม็ดนอกเนี้ยก็คือตัวหลวม แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบอยากปรับเข้า นี่ เราก็สามารถปรับเข้าได้ สมมุติว่าตอนเนี้ยเราเลือกพอหลวมๆนิดนึง พอตอนเช้าเราแบบว่าผอมไง เราก็แบบติดกระดุมเข้าไป พอเอ้ยเรากินข้าวเราเริ่มรู้สึกอึดเราก็ปลดกลับมาเม็ดแรกได้นะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มความยืดหยุ่นให้การใช้งานของกางเกงเราในแต่ละวันนะครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆของตัวกางเกงนะครับ ก็คือเป็นผ้าที่เป็นสะท้อนน้ำเหมือนกับเสื้อเชิ้ตเมื่อกี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ทั้งเสื้อทั้งกางเกง ระหว่างวันเราไม่ต้องกลัวอะไรหกใส่นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ขายาวนะทุกคนเขาออก Perfect Shorts มาด้วยนะครับ ก็คือคุณสมบัติทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับ Perfect Pants เลยครับ มีการสะท้อนน้ำได้ มีการลื่น มีกระดุมที่สามารถปรับเข้าปรับออกได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เรากินอิ่ม หรือว่าตอนที่เราพุงหายก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเราสามารถปรับกางเกงของเราได้ในระหว่างวัน จริง ๆ แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าการที่เขาทำขาสั้นออกมาเนี่ยก็ตอบโจทย์ช่วงนี้อากาศร้อนมาก เพราะฉะนั้นเขาก็ทำออกมาต้อนรับอากาศร้อนของเรา ไม่ว่าจะเอาไปใส่เดินเที่ยวก็ได้ หรือจริง ๆ ใส่ทำงาน work from home อย่างเงี้ย ใครใส่อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป match look ให้ดูกันครับว่า GQ White Shirt กับ Perfect Pants เนี่ยออกมาเป็นยังไง แล้วก็ Perfect Shorts ผมจะ match ยังไง ไปดูกันครับ อ่ะโอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างครับ ลุคแรกและลุคที่สองกับ GQ White Shirt ผมจะบอกว่าแบบว่าดีมากเลยนะ เรารู้สึกว่าพอใส่มาปุ๊บความยาวแขนพอดี อกพอดี แล้วก็แบบว่ามันมีความยืดหยุ่นได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ พอมันยืดหยุ่นได้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่ากระดุมบุฟเฟ่นะครับ กระดุมเนี่ยเขามีฟังก์ชันในการที่จะยืดหยุ่นหรือว่ายืดออกได้อีกสามมิลลิเมตรนะครับ อันเนี้ยมันช่วยทำให้เวลาเราใส่ไปทำกิจกรรม หรือว่าใส่ไปทำงานข้างนอก เวลาเราเอี้ยวตัวเอื้อมตัวอย่างเงี้ยมันทำให้แบบว่าเอ้ยเราแบบไม่ต้องกลัวกระดุมปริอะไรเงี้ยเพราะว่ามันยังมี space ในการที่มันยืดออกได้อีกนิดนึง อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขารู้สึกใส่ใจมากๆนะครับทุกคน แล้วกางเกงนะ ผมจะรู้สึกว่าอุ้ยมันแบบจริงๆอ่ะอย่างที่เมื่อกี้พูดไปก็คือใส่ไปทำอะไรก็ได้อ่ะคือมันยืดหยุ่นแล้วมันก็ใส่สบายนะครับ ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดอีกหนึ่งพระเอกนะครับ ก็คือนี่ครับ Perfect Polo นะครับทุกคน คือ Perfect Polo ของเขาเนี่ยทำไมเขาถึงใช้คำว่า Perfect นะทุกคนเขาบอกว่าคุณสมบัติในการระบายอากาศของผ้าเขาเนี่ยระบายอากาศได้ดีมากนะครับ แล้วก็ตัวปกเนี่ยนะครับซักไปซักไปก็จะไม่ย้วยเพราะว่าเขาทอปกถึงสองชั้นเนี่ยจากที่ผมสัมผัสก็คือผมสัมผัสได้เลยว่าตัวเนื้อปกเขาเนี่ยมันจะมีความหนาแล้วก็มีความแน่นกว่าทั่วไป แล้วก็คือมีนี่ด้วยมี detail เป็นขอบสีอย่างนี้ด้วยตัดทำให้แบบมันเห็นชัดขึ้นแล้วก็สวยงามนะครับทุกคน แล้วก็จะมีลายขอบเล่นเล็กๆเนี่ยตรงแขนเหมือนกันนะครับ แล้วผมรู้สึกว่านี่ก็จะมี detail เล็กๆตรงชายเสื้อตรงนี้อีกเหมือนกันเป็นสีแดงนะครับ ก็เป็นสีของแบรนด์เขานะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจอีกเหมือนกันนะครับ แล้วที่เป็นปัญหาเยอะๆของเสื้อโปโลคืออะไรรู้ไหมทุกคน คือซักแล้วมันเป็นขุยทุกคน แต่ตัวนี้เขาบอกว่าซักได้เลยไม่ต้องกลัว เขาได้ทำการทดลองมาแล้วนะครับ ซัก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 เนี่ยผ้าตัวนี้ไม่เป็นขุยนะครับทุกคน และฟีเจอร์หลักของ GQ อีกอย่างหนึ่งก็คือสะท้อนน้ำครับทุกคน ถ้าเราใส่ GQ ทุกวันเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยอุ่นใจได้นะครับ โอเคครับทุกคน แล้วต่อไปนะครับ ผมจะเอา Perfect Polo เนี่ยไป match กับ Perfect Pants แล้วก็ Perfect Shorts ให้ดูนะครับ ว่าออกมาแล้วได้ลุคประมาณไหนนะครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ เอาโอเคครับทุกคน match look เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลุคที่ผมใส่ GQ Perfect Polo ผมจะบอกความรู้สึกนะ สิ่งที่รู้สึกดีคือมันระบายอากาศได้ดีจริงๆทุกคน แล้วก็ทรงอ่ะสวยปกก็คือสวยแบบว่าเป็นฟอร์มขึ้น shape คอก็คือแบบขึ้นมาถึงนี่นะครับ แล้วก็ปกเนี่ยมันเหมือนแบบ มันลงตัวทุกคน ผมรู้สึกว่าเออ ก็เข้าใจนะว่าเขาทำไมถึงเรียกว่า Perfect Polo มันก็มีคุณสมบัติที่ดีสำหรับการที่จะเป็น Perfect Polo ครบนะครับทุกคน ระบายอากาศได้ดี ทรงก็ดี ปกก็ดี ซักแล้วไม่เป็นขุยอีก แถม ผ้าก็แบบเบาสบาย ยืดหยุ่นก็ดีด้วยนะครับทุกคน อันเนี้ยเป็น Perfect Polo ได้นะทุกคน เหมือนกัน GQ White Shirt ก็เรียกว่าเป็นเชิ้ตที่ Perfect ตัวหนึ่งก็สามารถเรียกได้เหมือนกัน เพราะว่ากระดุมก็ยืดได้ การยืดหยุ่นก็ดี แถมทรงก็ดี ปกก็ไม่เหลืองนะครับ ผ้าก็สะท้อนน้ำอีกเนี่ยทั้งคู่ทั้งกางเกงทุกตัวที่ผมวางอยู่ตรงนี้ก็คือสะท้อนน้ำได้หมด ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆ เสื้อผ้าทั่วไปในราคาที่เท่ากันเนี่ย GQ ให้ฟังก์ชันเยอะมากนะทุกคน สะท้อนน้ำมีความยืดหยุ่น กางเกงก็มีตัว Grip Tech ที่กันเวลาเนี่ยเงี้ย ผมยืดอย่างเงี้ย เห็นปะมันไม่ขยับเลยอะยกแขนเงี้ย เสื้อมันไม่หลุดเลยอะ เนี่ยผมรู้สึกว่านี่แหละคืออะไรที่เขาใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ ที่เราจะได้มากกว่าในเสื้อผ้าทั่วไปที่ในราคาเท่ากันเขาให้นะครับ อันนี้ก็คือต้องใช้คำว่าให้เยอะ แบรนด์เนี้ยให้เยอะนะครับทุกคน อันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติดีๆของ GQ นะครับ ส่วนการ mix and match นะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากใส่อะไรให้ดูมีอะไรมากขึ้น ทุกคนอาจจะหาอะไรมาคลุมก็ได้ ขาสั้นในวันร้อนๆอย่างเงี้ย แจ็คเก็ตคลุมเป็นลินินอย่างเงี้ย ผมว่าก็ match ได้นะครับ ไม่ว่าจะใส่ข้างในเป็นเชิ้ต เป็นโปโล หรือแม้กระทั่งเสื้อยืดนะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากลองใส่กางเกงขายาว perfect pants แบบในวันหยุดอย่างเงี้ย ผมแนะนำลองใส่กับเสื้อยืด แล้วก็รองเท้าผ้าใบก็ได้ หรือแม้กระทั่งเสื้อยืดใส่ตัวนี้แล้วใส่รองเท้าหนังเงี้ย มันก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคน สามารถ match ได้หลากหลายนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเชิ้ตอย่างเงี้ย แล้วก็มา match กับขาสั้น ถ้าเกิดว่าอยากใส่ให้ดูลำลองขึ้น แล้วก็พับแขนเสื้อขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ หลากหลายมากๆนะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ trick การแต่งตัวหรืออะไรยังไงลองพิมพ์มาถามผมได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นคอมเมนต์ก็เดี๋ยวจะตอบคอมเมนต์ไปนะครับว่าใส่ยังไงดี ใส่สีไหน match กับสีไหนอะไรยังไงลองปรึกษากันได้นะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ Line Formal Range ของ GQ APPAREL นะครับ หรือว่าเสื้อผ้าจาก GQ เนี่ยลองเข้าไปดูตามลิงก์การสั่งซื้อข้างล่างนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ใต้คลิป แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากดูราคาหรือว่าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบรนด์ GQ นะครับ ผมขึ้นข้อมูลไว้ให้ตรงนี้นะครับทุกคน ก็ขอบคุณมากๆครับทุกคนที่ติดตามนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะตอบโจทย์ทุกคนนะครับที่กำลังเล็งแบรนด์ GQ อยู่ คลิปนี้มาแนะนำให้รู้จักกันว่าเสื้อผ้าของเขาเนี่ยเป็นยังไงคุณสมบัติมีอะไรบ้าง แล้วก็เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันเรายังไง เหมาะมากนะครับกับนักเรียนหรือว่านักศึกษานะครับหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในวัยทำงานนะค่อนข้างที่จะ flexible แล้วก็ปรับใช้ได้กับสถานการณ์ต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตในแต่ละวันนะทุกคน หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับทุกคนอยากให้ทำคลิปแนวไหนอีกลองบอกกันมาได้นะครับทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ